สวัสดียามเช้าค่ะเพื่อนๆทุกคน ที่เพื่อนๆเห็นก็คือชุมชนเรือนแพในลุ่มแม่น้ำสะแกกรังค่ะอันนี้ตั้งใจตื่นเช้ามาชมบรรยากาศริมลุ่มแม่น้ำสะแกกรัง แล้วก็มาเดินดูตลาดเช้าค่ะ ตรงที่แอนยืนอยู่ก็เป็นสะพานข้ามแม่น้ำสะแกกรัง ถ้าเพื่อนๆได้มีโอกาสมาเที่ยว ก็สามารถเดินมาชมวิวบนสะพาน หรือว่าปั่นจักรยานเลาะริมแม่น้ำชมบรรยากาศยามเช้าได้ค่ะ อยากให้เพื่อนๆมาเห็นกับตาจริงๆเลยค่ะว่าบรรยากาศที่นี่มันดีมากๆ ก่อนไปเดินตลาดก็ขอมานั่งจิบกาแฟชมวิวก่อนค่ะ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าจะมารีวิวร้านกาแฟร้านนี้นะคะ เติมคาเฟอีนแล้วก็มีแรงเดินตลาดแล้วค่ะ บรรยากาศตลาดเช้าที่นี่คือคึกคักมากๆ ปลาสดๆเลย ไม่รอช้าเลยค่ะ จัดปลาช่อนแห้งไปหนึ่งกอง ที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องปลาแม่น้ำมากๆค่ะ เดินกันต่อค่ะ เดินตลาดเช้าแบบนี้ไม่มีเบื่อเลยค่ะ ของชุมชนของท้องถิ่นมีให้เห็นเยอะมากๆ นี่ถ้ามีตลาดปลาสดๆ ปลาแม่น้ำแบบนี้อยู่ใกล้บ้านคงจะมาเดินทุกวันเลยค่ะ ที่อุทัยธานีนะคะ ก็จะขึ้นชื่อเรื่องปลาแรดค่ะ ปลาแรดตัวโตๆเลย ถ้าเพื่อนๆได้มีโอกาสมาเที่ยวนะคะ อยากให้ลองมาเดินตลาดเช้านะคะ เดินเสร็จก็สามารถข้ามสะพานไปเที่ยววัดโบสถ์ที่อยู่ฝั่งตรงกันข้ามได้ค่ะ แล้วก็มานั่งจิบกาแฟที่ร้านมุมสแกชมวิวยามเช้าคือสุดค่ะ ที่ยืนยืนอยู่นะคะ ก็กำลังคิดว่าจะซื้อปลาแรดกลับไปกินค่ะ ได้ของกินแล้วก่อนกลับก็ขอมาแวะถ่ายรูปเช็คอินกันหน่อย